ระยะทางกว่า แปด กิโลเมตรที่เด็กชายวัย สิบสาม ปี ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งชายคนหนึ่งอายุประมาณ สี่สิบ ปีผิวดำแดง ที่มาขอความช่วยเหลือให้ไปส่งที่บ้านเพราะขาเจ็บ จากบ้านหนองตาแอก ตำบลละหารทราย อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ไปถึงบริเวณสี่แยกบ้านละลม ตำบลตาจง ชายที่ซ้อนท้ายมาด้วย บอกให้จอดรถข้างทาง เพื่อจะขอยืมรถจักรยานยนต์ไปร้านค้า ซื้อน้ำให้ดื่ม เป็นการตอบแทนน้ำใจที่เด็กชายวัย สิบสาม ปีขี่รถมาส่ง เด็กชายวัย สิบสาม ปีให้ยืมรถไป จากนั้นยืนรอนานนับชั่วโมง ชายวัย สี่สิบ ปีที่เขาให้ความช่วยเหลือก็ยังไม่นำรถมาคืน จากเบาะแสคำบอกเล่าของเด็กชายวัย สิบสาม ปี ตำรวจสภ.ละหารทราย ติดตามเส้นทาง พบภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านค้าแห่งหนึ่ง ปรากฏภาพชายวัย สี่สิบ ปี คนเดียวกับที่หลอกขโมยรถเด็กชายวัย สิบสาม ปี สวมหมวกปิดบังใบหน้า ซื้อสินค้าที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง ในเวลาและสถานที่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ และติดตามจับตัวได้ในเวลาต่อมา เบื้องต้นแจ้งข้อหาลักทรัพย์ พบของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ ถูกถอดแผ่นป้ายทะเบียน ชายวัย สี่สิบ ปีที่ก่อเหตุสารภาพว่าเอารถจักรยานยนต์ของเด็กชายวัย สิบสาม ปีไปจริง แต่ไม่ได้ตั้งใจขโมย เพียงแค่จะยืมขี่ไปซื้อน้ำมาให้ แต่กลับหาร้านค้าไม่เจอจากนั้นได้ขี่รถกลับมาก็ไม่เห็นเด็กชายวัย สิบสาม ปีแล้ว แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อ เพราะรถถูกถอดแผ่นป้ายทะเบียนและกระจกรถออก ที่คาดว่าน่าจะเป็นการอำพรางหลบเลี่ยง การตรวจจับของเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นแจ้งข้อหาลักทรัพย์เพื่อดำเนินคดีต่อไปขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะคะ ยังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ทาง Facebook TNN Live รวมไปถึงช่องทางอื่นๆที่สามารถติดตามได้อย่างสะดวกและง่ายดาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ